ค่ะพี่น้องยอดเกษตรเบิ่งพี่น้องยอดเกษตรมีแต่ยอดใหญ่ๆเอ้ยบ่ได้เอาไม้มาเท้า <laughs> คันเอาไม้มาต้อยได้เลยจ้ะสอยเอาลงน้ำบ่ได้จ้ะน้ำเลิก <laughs> อิ้วผักกระเฉดงามๆจ้ะเบิ่งหุ่นยอดเพิ่น เฮ้ยเป็นแต่เอาไปผัดน้ำมันหอยดีแต่พี่น้องพุ่นน่ะ จักได้สิได้กินแล้วเนี่ย นี่จ้ะสะ สะปลา เอาผักกระเฉด มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะเท้า มือหลังมาต้องแบกไม้สาวมานำตัวนี้ <laughs> มาขโมยผักกระเฉดไปผัด มาเลาะทงจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเขา เพียเขางามงามทุ่งรวงทอง พี่น้องเขาเหลืองเต็มทงละ นี่คือทุ่งรวงทองจ้ะพี่น้อง ทุ่งนาของไทยบ้าน รถกำลังเกี่ยวอยู่จ้ะเกี่ยว แต่ว่าเกี่ยวมาบ่ทันถึงนี่นะจ๊ะ อืมผักเกษตรไหม มีแต่เนาะยอดใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาโดนเลยบ่ฮู้ว่า มีผักเกษตรจ้ะนี่ มีทั้งผักเกษตรทั้งผักบุ้งพี่น้อง ยอดงามงาม เอาเป็นตะพัดน้ำมันหอยดีแท้ โอ้ย จังได้สิได้ มาทุ่งนาคนเดียว สิมาตัดเอาใหม่กันฟ้อยจ้ะพี่น้อง เห็นว่าเกษตรในหนองงามงามจังได้สิเอาได้ ต้องเอาใหม่มา สอยเอาจ้ะ ขึ้นมาก็มีได้ของยอดมัน ได้สองยอด ยอดผักเกษตรเยอะเลย อุ้ยมีเรือเนาะพี่น้องเนาะ ลงไป เก็บยอดเกษตรไปพัดน้ำมันหอย น้ำเลิกจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาทางดงก็มีนะคะ ขึ้นทั้งบกก็มีพี่น้องเพราะเขตนึกว่าเขตบกอยู่ในน้ำก็เป็นกระเฉดน้ำ เห็นป่ะจ๊ะ เจ็บเจ็บเจ็บ กินกับส้มตำ เก็บเอาอยู่ทั้งบกก็ได้พี่น้องเอ้ยครับ ค่อนข้างสิเหนียวเพราะว่าเพิ่นอยู่ทั้งบกเนาะ เอาไปผัดกันนะ บ่ได้กินโดนเดียว พี่น้องเก็บ <laughs> เก็บเกษตรไปผัดน้ำมันหอย นี่เห็นบ่จ้า